นะครับ สวัสดีช่วงดึกๆนะครับ ช่วงเย็นก็ ลงหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปดูที่ห้องก่อนนะครับผมส่วนคลิปแอดว่าจะ ลงหรือไม่ลงไม่ได้ลงหรือเปล่านะช่วงเย็นนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะติดปัญหาคลิปไม่มีเสียงนะอัดนะครับผมอัดแล้วก็ไม่ได้ลงนี่ครับพินะ พวกหุ้นนะครับผมนะ ได้พินะครับ7แล้วก็ได้โปก5นะครับส่วน B ตายนะช่วงค่ำนะครับผม อินเดียนี่ครับก็เข้าได้ห้างบ่ายนะ ช่วงไทยเย็นอะไรก็ไม่ได้ลงนะครับได้สิงคโปร์36นะครับผมนะ มาดูช่วง ดึกนะครับวันนี้จะส่งท้ายแต่3ลาวมีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP รัฐสามรัฐรัสเซียเยอรมันอังกฤษแล้วก็ดาววีแล้วก็ดาวโจนส่งทุกตัวนะครับไปดูนะครับผมนะ วันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เหมือนที่พูดนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่นะครับผมนะก็จะ เริ่มจดบันทึกสถิติการเดินของแต่ละหวยจะลงทุกหวยนะครับผมนะแต่คลิปอาจจะลงบ้างหรือไม่ลงบ้างนะครับผมนะแต่ก็ ถ้าตอนไหนว่างช่วงไหนว่างก็จะมาลงคลิปแล้วก็พร้อมสถิติเข้าหลุดให้ดูนะครับผมนะอันนี้ วันนี้เริ่มทำสถิติตั้งแต่วันนี้นะครับหลายๆตัวก็เริ่มเดินกันแล้วนะ3ลาวนะครับ3ตัว3หาง9 2 9 2 1นะครับผมลาววี1ครับบนวิ่งล่างรูด1นะครับ ส่วนลาวสาวี9ครับแล้วลาวสตาวี2นะครับผมนะช่วง2 23 21นาฬิกากว่านะครับผมนะตามนี้นะแคปหน้าจอไปเลยนะครับส่วน3รัฐครับมาดู3รัฐนะครับ รัสเซียแยกนะครับแยกรัสเซียคือมันออกคนละช่วงกันนะครับผมก็ปกติที่มันออกช่วงเดียวกัน4 ทุ่มกว่าจะเป็นลง3รัฐหางเดียวนะครับผมนะ แต่นี้มันออกคนละช่วงก็จะแยกรัสเซียกับเยอรมันออกจากกันนะครับผมนะ <coughs> รู้สึกอาทิตย์ก่อนนะแตกนะถ้าจำไม่ผิดนะ ครับผมนะ632นะครับผมนะ แล้วปังมากนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูวันศุกร์หรือเปล่านะ วันศุกร์หรือเปล่านะ มาเลยนี่วันเสาร์นี่ครับผม วันศุกร์ก่อนนะช่วงหลังหลายวันเข้าติดๆนะครับรัสเซียก็ได้3นะครับผมนะ เยอรมันอังนะครับผมนะ เยอรมันแตกนะครับผมนะแตก632นะเยอรมันนะแล้วก็ได้3 3อะไร38มั้งรัสเซียนะครับวันศุกร์นะครับแล้วก็ได้2อังกฤษนะครับผมแล้วก็แตกเยอรมันนะ632เม็ดเดียวนะครับนี่ครับผมนะ อ่ะมาดูวันนี้ของเราดีกว่า นี่ครับผมนะ สามรัฐนะเอาถึงไหนแล้วเอาลงไป นี่ครับสามรัฐนะ เยอรมันกับอังนะครับ3นะครับ31 34 134นะครับเจาะน้อยเพราะว่าเน้นกำไรจากตัวบนวิ่งล่างรูดนะครับผมก็คัดมาให้มัน เหลือตัวเจาะที่ น่าซื้อน่าหานะครับผมนะเพราะว่าถ้าลงเป็นเซตเลยชุดเจาะ4 6ตัว7ตัวแบบนี้มันก็เหมือนรูดซ้ำไปอีกนะครับผมก็คัดมาเป็นพิเศษแล้วกันนะ ดาวีนะครับ4นะครับผมนะ40 45 045นะครับผมนะ บนวิ่งล่างรูด4ให้เล่นบนวิ่งล่างรูดจะ safety นะครับผมเพราะว่า ส่วนต่างก็เหมือนช่องละ10 บาทนะครับผมการรูดนะช่องละ10 บาทนะครับผมนะ ก็เท่ากันนะครับผมนะแต่ก็ลงทุนเพิ่มนิดนึงแต่เราก็ได้ช่องเสียงเพิ่ม มาอีกนะครับผมนะช่องให้ลุ้นเพิ่มมาอีกครับส่วนปิดท้ายด้วยดาวโจนส์นะครับผมนะดาวโจนส์นะครับ3นะครับบนวิ่งล่างรูด3 3 2 3 6 3 9นะครับ2 3 9นะครับผมนะ นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวจะไปลงคลิปให้นะครับผมนะ ก็จะ ทยอยเก็บสถิติทุกหวยทุกหุ้นที่ลงไปวันนี้ลงปุ๊บก็จะลง วันนี้ก็ได้สิงคโปร์นะครับผมไทยอินเดียนะครับผมนะ ไทยอินเดียนะครับห้างบ่ายก็เข้า 46 นะครับผมนะห้าง V ไม่เข้าลาวสตาร์ไม่เข้าก็ จะได้เก็บสถิติแล้วก็จะได้ ตัวไหนน่าติดตามตัวไหนเดินดีนะครับหวยหุ้นตัวไหนที่เข้าติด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 อันนี้น่าลงทุน นานๆทีหลุดทีแบบนี้นะครับผมก็จะได้ ไว้พิจารณากันอ่ะโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียน ยาวๆจนถึงดาวโจนส์ครับผม